ครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นพนักงานอีเกีย นี่ ผมจะสร้างบ้านกับเพื่อนก่อน ไปไว้ปกป้องบ้าน นี่เราจะมาป้องกันพนักงานอีเกีย ด้วยการ วางของ ให้มันไม่ให้เข้ามาได้ นะ เฮ้ยไฟติดแล้วไฟติดแล้ว ไปหาของไปหาของ ยิง พนักงานอีเกียใส่ นี่พนักงานอีเกีย เปิดไฟก่อน มาผมจะมาหาของกัน มาหาของกัน เพื่อ เอาไปทำของ มา เดี๋ยวขอมาสร้างบ้านก่อนนะ สร้างบ้านเสร็จก็จะไปนั้นละ หาของกิน มา A3 นี่ไงเจออาหารละ น้ำนี่สำคัญสุดแล้วทุกคน พนักงานอีเกีย พนักงานอีเกียต้องระวัง เดี๋ยวผมต้องไปหาสิ่งของเยอะ นี่ครับเจอโคมไฟแล้ว เราจะไปหา ก่อน ไป เพื่อนหรือบังให้ น้องขอไปหา จะมีใครไหม ยาสามคันสิ ไม่ไปหาน้ำว่ะ ไม่มีน้ำกินตายอีก มีพนักงานอีเกียละ ไม่ใช่แฮกเกอร์พนักงานอีเกีย พนักงานอีเกียไปไหนละ อีเกีย เย้ นี่แฮกเกอร์แฮกเกอร์ไททัน มันอยู่ด้านนี้นี่หว่า งานอีเกีย งานอีเกีย ผักไงวะ เออพนักงานอีเกีย เจออาหารอีกแล้วว่ะ แต่น้ำไม่มีน้ำไม่กินอ่ะ หูเต็มแล้ว น้ำ เต็มน้ำ เต็มว่ะ เยอะ กินน้ำก่อน อิ่มแล้ว ไปกันเถอะ นี่พนักงานอีเกีย โอ้ย ต้องไปหาอาหาร เยอะ โอ้ มันตรงนี้ เยอะ นี่คือ ผมขอไปแมปต่อไป เพื่อเอาไปเล่นตามนี้
เอาที่พูดอยู่ไหนด้า
นี่นาดอนอนี่รอแป๊บหนึ่งนะครับ อีกสักแป๊บหนึ่งมันได้ มา เอาให้มันได้ก่อนนะ ระหว่างนี้ทุกคนให้รอกันก่อนดีนะ อย่าลืมติดตามกด subscribe โอ้ ภาพ เละมากเลยครับ มันแบบเที่ยอะไรเนี่ย ตาเขตายกันพอดีอะ ที่นี่ไม่มีพนักงานอีเกีย ไม่มีจริงด้วย ไม่มีจริงๆอะ รู้เรื่องไหมว่าไม่มีพนักงานอีเกียด้วย จริง นี่คือการวิ่ง เดี๋ยว เอ้ยตกแม็ก ตายด้วย เฮ้ย ไปแล้ว รอบสองแล้วนะทุกคน รอบสองละ วันนี้ขอตัวลาไปแค่นี้นะครับบ๊ายบาย